สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Sword Warrior นะครับ ผมท็อปช็อตถึง Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่ อันนี้อัปเดตเองครับ ดาบหอ ห้า ดาวเวอร์ชั่นล่าสุด vs ดาบ Dragon Blade ดาบมหาเทพทูราคาจำไม่ได้ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมครับหนึ่งดาวดูสิความแตกต่างความโหด มันจะต่างขนาดไหน ไปไปกันเลยครับ เนื่องจากว่าที่ผมได้ทำคลิปนี้ก็เพราะว่า เมื่อวานวันเสาร์นะครับ ผมได้ลงหอไปช่วยน้องๆที่ยังไม่ได้ดาบหอใหม่ ก็ปรากฏว่าคุณเดดโนตที่ลงมาช่วยผมนะครับ damage เขาสามร้อยล้านอ่ะเท่าไหร่นะสามร้อยสามสิบล้านป่ะ ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็เลยตกใจวู้ทำไม damage โหดจังเบย ก็ปรากฏว่าเขาใช้ดาบหอสี่ดาวครับ แค่สี่ดาว damage โดยรวม โอ้โห ไปขนาดนั้นเลย ผมเลย โอ้ย ก็เลยมานึกย้อน <laughs> มาย้อนโอ้ ผมทำคลิปอธิบายผิดนะครับ นี่แหละ ก็เลยจะมาขอแก้ตัวอธิบายในคลิปนี้นะครับว่า ดาบหอใหม่เวอร์ชั่นล่าสุด ถ้าเราตีดาบสี่ดาว และก็ห้าดาว ยังไง damage มันก็จะเยอะกว่าดาบมหาเทพทู Dragon Blade แน่นอนครับ มา เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยนะครับ ดูนี่ครับ ดาบเทพทู Dragon Blade ดาบเล่มนี้นะครับ ราคาขายเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ <laughs> ไม่รู้จะหันรอทำไมนะครับ Robux แล้วถ้าเราจะตีบวกใช่ไหมครับ อย่างผมเนี่ยซื้อ game pass ในสมัยเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วใช่ไหมไหนครับนี่ผมจะตีบวกหรือ craft นี่จะใช้ดาบเพียงแค่สองเล่มต่อหนึ่งครั้งนะครับ มันจะก็จะขึ้นเป็นหนึ่งดาวนะ มันก็จะช่วยประหยัดนะครับ ส่วนราคาขายผมไม่รู้ว่าเขาขายเท่าไหร่ครับตัวนี้เนี่ยผมซื้อไว้นานแล้ว ดังนั้นเวลาที่ผมจะตีบวกมันก็จะใช้ทรัพยากรหรือดาบเล่มไม่เยอะนะครับนี่ตัวนี้นะครับมาคราวนี้ก็มา วี เอส เลยลัดเข้าเรื่องเลยอ้อเดี๋ยวเมื่อวานนะครับวันเสาร์ช่วงบ่ายเท่าไหร่นะบ่ายสามใช่ไหมต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากฝนตกหนัก ไฟกระตุกกระชากจิตเอ้ยไม่ใช่ มันคนละอันละ ไฟมีฟ้าร้องอ่ะ แล้วแบบฝนตกหนักนะแล้วไฟมันดับนะครับ ดับหมดซอยครับ ดับหมดซอย แล้วมันก็ไม่มาสักห้าทีทำให้ผมหลุดออกจากแมปทำแล้วคุณเดนโนตก็ไม่รู้ช่วยน้องเขาจบหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ได้ติดตามนะ เพราะว่าตอนนั้นไฟดับ ดังนั้นผมก็ขอโทษผ่านคลิปนี้นะครับ ที่ไม่ได้ช่วยน้องผ่าน wave ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าขึ้นไปนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้าผมว่างสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเดี๋ยวผมลงไปช่วยครับเพราะตอนนี้ผมมีดาบหอห้าดาวที่แสนจะโหดมั้งนะครับ คอยที่จะช่วยนะครับมาเดี๋ยวมาดูดาบหอกันครับว่า มันแตกต่างกันยังไงนะครับเริ่มเลยเข้าเรื่องครับหลังจากที่ขายยาอยู่นานครับขายยาอยู่นานคราวนี้เข้าเนื้อนะครับอ่ะ ดาบหอใหม่นะครับนี่เขาจะชื่อว่าการทรมานที่ไม่มีที่สุดนะครับ วิธีที่เราจะตีบวกห้าดาวใช่ไหมครับให้น้องไปลงหอเรื่อยๆครับถ้าจะไม่ใช้คูปองน้องก็จะต้อง ลงหอ ทำเวลาถ้าโหดๆหน่อยถ้าน้องคิดว่าน้องโหดแล้วผมแนะนำให้ไปประมาณสัก จบหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะมันจะใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ถ้าน้อง damage ไม่สูง น้องก็เอาแค่ wave สักหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้าอะไรประมาณนี้ก็พอนะครับแล้วก็ออกมาเข้าใหม่ครับจนกว่ากุญแจน้องจะหมด ของแต่ละสัปดาห์ครับพูดง่ายๆกุญแจน้องมีเท่าไหร่ก็ใช้ตามจำนวนนะครับแล้วก็ค่อยมาออนในเกมเอาใหม่ครับแล้วก็กิจกรรมอะไรก็แลกมาครับประ, ประมาณนี้แหละ นี่แหละครับคือวิธีการตีบวกหรือทำดาบหอใหม่ห้าดาวครับแต่ก็จะใช้เวลาหน่อยนะแต่ความคุ้มค่า ผมขอบอกเลยว่ามันโคตรคุ้มเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับนี่ดู damage ครับ นี่คือดาบเทพทูนะครับ Dragon Blade หนึ่งดาว damage เขาจะอยู่ที่ร้อยพัน หมื่นแสนล้านยี่สิบล้านครับ ยี่สิบสองล้านโดยประมาณแล้วดูดาบหอใหม่ห้าดาวนะครับ damage เขาอยู่ที่ร้อยพันหมื่นแสนล้านสามล้านเจ็ดครับโอ้โหแตกต่างกันมากแล้วคราวนี้ดาบหอใหม่จะพิเศษอยู่ตรงที่เวลาเราลงไปในหอใช่ไหมครับ damage เขานี่ครับค่าความเสียหายจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในห้องโถงนิรันดร์ครับก็คือลงหอ damage ก็จะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ damage ค่าความเสียหายนะ นี่แหละครับคือความพิเศษของเขา นี่แหละ นี่แหละครับก็เลยจะขอแก้ตัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อนห้องนี้ lag ไหมโอ้โห lag เดี๋ยวผมขอ พาไปห้องส่วนตัวกันนะครับส่วนตัวส่วนตัวนะครับ ไม่รู้เป็นไร คือแบบเวลาแบบเราเข้าไปห้องโซนเอเชียใช่ไหมมันจะ gen ไปห้องโซนเอเชียมันชอบกระตุกครับไม่รู้เป็นอะไรครับดังนั้นผมก็ ขอไปอยู่ห้องส่วนตัวก่อนนะครับนี่ ไหนล่ะห้องไหนห้องน้องมอสแล้วกันนะครับน้องมอสคงไม่รู้หรอก น้องมอส ปกติผมไม่ค่อยมาอยู่ห้องน้องเขาหรอก นานๆจะเข้ามาทีนะครับอ่ามามาต่อครับถึงในแล้ว ถึงนี้นะครับนี่ วิธีที่ลงหอแบบเร็วที่สุดในโลกผมก็ได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็คือง่ายเลยเดี๋ยวทวนครับสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะครับดู ขนาดห้องโซนเอเชีย ping ยังสองร้อยห้าสิบอุ้ย ผมไม่เชื่อเขาเลยน่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ป่ะไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวทวนตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อ คนที่ไม่ได้กลับมาเล่นใหม่ยังไม่รู้ตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เนี่ย วิธีผ่านหอที่ไวที่สุดในโลกของ map Sword Warrior นี่ครับเข้าไปปุ๊บปั๊บปุ๊บตีปุ๊บระเบิดปั๊บกดเดี๋ยวรอรอก่อนเอ๊บเรียบร้อยพอเรียบร้อยแล้วปั๊บใช่ไหมอย่ากดเอารางวัลขึ้นที่สามนะครับมันเปลือง เราก็เพียงแค่ใช้คูปองครับเห็นไหมด้านซ้ายครับกดปั๊บ ปุ๊บโอ้ยขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบสองครับ คูปองนี้จะจดจำคลื่นที่เราผ่านสูงที่สุดในอดีตนะครับในอดีตนะครับต่อไปนะครับผมก็จะมาสรุปและพาไปดูว่าดาบหอใหม่ห้าดาว วี เอส ดาบ Dragon Blade หนึ่งดาวนั้นแตกต่างกันขนาดไหนป่ะไปกันเลยครับ เริ่มต้นที่ดาบ Dragon Blade หนึ่งดาวก่อนนะครับผมใช้ damage โดยรวมจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยล้านนะครับแล้วคราวนี้ถ้าเป็นดาบหอใหม่ล่าสุดห้าดาวคอยดูนะครับ damage รวมค่า status ของผมด้วยนะครับจะอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบสามล้านโดยประมาณครับเห็นไหมโอ้โห แรงพอสมควรเลยด้วยที่ว่าดาบนี้ทำไมมันแรงครับเนื่องจาก damage จำนวน damage ที่มันแตกต่างกันแล้วนะครับเขาจะมีไม่ใช่เขาสิดาบเล่มนี้จะมีค่าพิเศษตรงที่บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าความเสียหายนะครับเห็นไหม นี่แหละครับก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับดาบหอใหม่ห้าดาว วี เอส ดาบ Dragon Blade หนึ่งดาวเทพทูนะครับนี่แหละครับก็จะประมาณนี้แหละครับก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ